ม สวัสดีครับ คุณบอลลังสิตครับ เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างเอ่อหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นสามบล็อกสองจุดประคตเต็มนะผมเป็นเหรียญรุ่นสามบล็อกเนี้ยเป็นบล็อกรองท็อปเลย ก่อนที่จะไปดูพระนะผมผมผมอยากจะบอกว่าทำไมผมถึงอยากมาแบ่งปันให้รู้ว่าพระแท้เก๊ดูยังไงนะผมเพราะว่าจุดเริ่มต้นของการดูพระแต่ละท่านเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน อาจจะไม่เหมือนกันนะผมแต่ว่าทุกทุกท่านนะจุดมุ่งหมายปลายทางเดียวกันก็คือแยกแท้กับแท้แยกแท้ออกจากเก๊หรือว่าแยกเก๊ออกจากแท้นะผมการศึกษาแต่ละท่านก็มีวิธีแตกต่างกันไป อย่างที่ผมถ้าอย่างที่ผมนำมาอธิบายทุกท่านทราบนะผมเราไม่ได้ไม่ได้ยกตัวว่าเราเก่งนะผมแต่ว่าเราบอกให้เราอยากนำมาอธิบายว่าเพราะอะไรเราถึงดูแท้เพราะอะไรเราถึงดูเก๊นะผมแล้วก็ปู่ทวดเนี่ยมีมากมายหลายบล็อกนะผมปู่ทวดเนี่ยรุ่นสามเนี่ยมีมากมายมากมายหลายบล็อกพี่สวัสดิ์สวัสดีครับมีมากมายหลายบล็อกนะผมแล้วก็ราคาก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันไปค่อนข้างที่จะแตกต่างกันไปพอสมควรเลยมีมีหลายๆท่านโทรมาถามนะผมว่าปู่ทวดเนี่ยน่าเล่นรุ่นไหนบล็อกไหนปีอะไรพิมพ์ไหนนะผมปู่ทวดเนี่ยผมบอกให้เลยที่ทันสวัสดีครับคุณแชมป์นะผมร้อนแรงเหลือเกินนะผมปู่ทวดเนี่ยน่าเล่นทุกรุ่นเลยน่าเล่นทุกรุ่นเลยนะผมอ่าขออาจารย์ทีมเป็นอย่างดีเป็นเป็นพอนะผมผมบอกให้เลยตั้งแต่ว่านเก้าเจ็ดยันปีพศสองห้าหนึ่งหนึ่งนะผมพุทธซ้อนปีสองห้าหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวรอที่ร้านเลยครับวันนี้นะผมขออนุญาตใช้สื่อออนไลน์ให้เป็นประโยชน์นะผมขออนุญาตแบ่งปันเทคนิคการดูพระแท้นะผมแบ่งแบ่งปันดูพระแท้กันนะผมเข้าเรื่องกันเลยพูดวนไปวนมานะผมสวัสดีทุกท่านนะผมท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ให้น้องหน่อยนะผมฝากกดแชร์ให้น้องหน่อยนะผมวันนี้มีมาพร้อมกันเลยสามเหรียญต่างแตกต่างสภาพแตกต่างราคาแต่จุดมุ่งหมายเดียวกันแต่เรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันนะผมคือแยกแท้ออกจากเก๊หรือว่าแยกแท้นะผมเราพระเนี่ยอย่างที่ผมอย่างที่เราเคยอธิบายนะผมพระเนี่ยแตกต่างสภาพก็แตกต่างราคาบางท่านเนี่ยโทรมาถามว่าทำไมต่างบล็อกถึงราคาต่างกันเยอะเพราะว่าหนึ่งด้วยความหายากหนึ่งด้วยความหายากนะผมสภาพด้วยความหายากด้วยราคาก็จึงแตกต่างกันไปวันนี้เรามีรุ่นสาม สองจุดประคตเต็มนะผมพร้อมกันทีเดียวสามเหรียญเลยสองจุดประคตเต็มดูยังไงนะผมเอาเหรียญเหรียญสวยเลยเหรียญสวยของเราก่อนหลวงปู่ทวดเนี่ยสร้างตั้งแต่ปีสองสี่เก้าเจ็ดไปจนถึงปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะผมแล้วก็รุ่นที่ยอดรุ่นที่ยอดนิยมเลยก็คือรุ่นสามที่ที่ส่วนมากนะผมลูกค้าเนี่ยจะชอบรุ่นสามหรือว่าผู้สะสมนะผมเพราะว่าทรงเนี่ยรูปทรงเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็เป็นทรงเสมาแล้วก็ราคาไม่แพงมีตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักแสนเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญบล็อกรุ่นสามบล็อกสองนะผมบล็อกสองคือสองจุดประคตเต็ม แยกยังไงนะผมนี่แยกยังไงสำหรับท่านที่ รู้อยู่แล้วก็ขอประทานอภัยนะผมขอประทานอภัยนะผมแล้วก็ท่านที่ยังไม่รู้ก็มาจอยร่วมกันนะผมความรู้จอยร่วมกันเราไม่ได้ จะมาโชว์เหนือโชว์อะไรกันมากมายนะผมผมก็อยากจะแนะนำเทคนิคของเราเนี่ย ให้ทุกท่านได้รับรู้รับชมร่วมกันท่านใดยังไม่รู้ก็นำไปใช้ได้ผมบอกให้เลยว่านำไปใช้ได้จริง ถ้าท่านมีความรู้แล้วเนี่ยพระเนี่ยอยู่ที่ไหนก็แท้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แท้ถ้าท่านมีความรู้ความสามารถเนี่ยท่านเปลี่ยนเปลี่ยน พระเนี่ยให้กลายเป็นเงินสดได้สามารถนำไปซื้อที่ไหนก็ได้เพราะว่าอย่างอย่างที่ผมบอกนะครับผมพระเนี่ยไม่ไม่ ไม่จำกัดว่าจะอยู่ที่บ้านคนรวยหรือบ้านคนจนหรือสลัมอะไรก็ตามแต่อยู่ท่านอยู่ทุกที่ ท่านสามารถนำไปซื้อได้เลยหรือว่าถ้ามีจากมีถ้าท่านใดมีอย่างนี้ที่บ้านนะผมส่งรูปมาใน inbox ราคา ราคารูปพร้อมเบอร์ติดต่อกลับถ้าเราสนใจเราจะติดต่อกลับไป เราจะติดต่อกลับไปทันทีนะผมยินดีรับเช่าให้เช่าถ้าท่านใดมีอยากจะ เจอแบบนี้ส่งรูปมาได้เราก็ยินดีรับเช่านะผม เหรียญรุ่นสามหลวงปู่ทวดเนี่ยสร้างในปีพศสองสี่เก้าเจ็ดไปจนถึงปีพศสองห้าหนึ่งหนึ่งเหรียญรุ่นนี้จะเป็นเหรียญรุ่นสามของท่านสร้างในปีพศสองห้าศูนย์สี่นะผมรุ่นสามเนี่ยมีมากมายหลายสิบบล็อกนะผมแต่ว่าเหรียญเนี้ยรุ่นเนี้ยเป็นบล็อกรองท็อปคือสองจุดประคตเต็มสร้างในปีพศสองห้าศูนย์สี่ สองจุดดูไงหนึ่งจุดสองจุดนะครับผมหนึ่งจุดหนึ่งจุดที่หนึ่งจุดที่สองถ้าไม่มีสองจุดเนี่ยเขาไม่มีสองจุดถ้ามีสองจุดเนี่ยเอาก่อนถ้ามีสองจุดเนี่ยจะเป็นได้แค่สองพิมพ์ก็คือประคตขาดและประคตเต็ม แต่ถ้าไม่มีจุดจะเป็นบล็อกอื่นนะผมไม่มีจุดล่างสองจุดประคตเต็มนี่ดูอย่างนี้นะผมเนี่ยรัดประคตมี ตั้งแต่ข้างขวาไปจนถึงข้างซ้ายนะผม เส้นรัดประคตเนี่ยนะผมแต่ถ้ามีข้างเดียวเนี่ย มีข้างเดียวตั้งแต่ตรงนี้ไปจนถึงถึงถึงตรงนี้นะผมเขาเรียกสอง สองจุดประคตขาดจะนิยมสุดจะนิยมสุดของเหรียญรุ่นสามเลยสวยๆชั่วโมงแรงๆเนี่ย สวยๆแชมป์แชมป์ชั่วโมงแรงๆเนี่ยราคาเกิน สี่แสน บาทขึ้นไป ผมบอกให้นะผมปู่ทวดเนี่ยท่านท่านท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะผมฝากกดแชร์ให้น้องทีนะผมหลวงปู่ทวดเนี่ย มีมากมายหลายบล็อกเลยแต่ว่าบล็อกที่แพงๆหลักแสนเนี่ยต้องเป็นสองบล็อกนี้นะผมต้องเป็นสองบล็อกนี้คือสองจุดประคตขาดและสองจุดประคตเต็มนะผม สองจุดประคตสองจุดประคตขาดก็คือจะไม่มีสองเส้นคู่จากตรงรัดประคตตรงนี้ไปจนถึงเอวฝั่งนี้นะผมแต่ถ้าสองจุดประคตเต็มก็จะยาวอย่างนี้ไปเลยสองจุดดูอย่างนี้นะผมสองจุดดูอย่างนี้ นี่ดูเหรียญสวยก่อนแล้วก็ดูเหรียญสภาพผ่านการใช้มา พระผ่านการใช้มา สองจุดเหมือนกันนะผม ถ้าวันนี้กล้องไม่ชัดก็ขอประทานอภัยนะผมจับเองแต่งเองพูดเองเลยนะผม หลวงปู่ทวดเนี่ย ผมบอกว่าเลยว่าเป็นสุดยอดพระนิรันตราย ของเมืองไทยเลยเป็นพระที่น่าใช้มากโดยประสบการณ์ส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมบอกผมเนี่ย มีความโดยส่วนตัวแล้วผมนับถือและศรัทธามากศรัทธาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้มาก มีความชอบเป็นการส่วนตัวมากนะผมแล้วก็ มีมานานแล้วตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มเล่นพระเลยก็ได้ยินหลวงปู่ทวดแล้ว เราไปไกลแล้วอ่ะลองดูนะครับผมนี่วิธีการดู พี่นายปั่นเพลินๆขอบพระคุณครับพี่พี่ธานินสวัสดีครับพี่จัดชัยสวัสดีครับหลวงปู่ทวดเนี่ยเหรียญเนี้ยบล็อกนี้นะผมนับเป็นบล็อกนิยมอันดับสองของวัดช้างให้คืออันดับหนึ่งเนี่ยคือสองจุดประคตขาดแล้วก็มาสองจุดประคตเต็ม สองจุดประคตขาดเนี่ยชั่วโมงแรงๆสวยเอ่อพระสวยๆชั่วโมงแรงๆเนี่ยเหรียญหนึ่งเนี่ยสี่แสนบาทขึ้นไป บล็อกนี้สวยๆชั่วโมงแรงๆเหรียญหนึ่งก็สามแสนบาทขึ้นไปนะผม เบสิกเลยเหรียญนี้หยิบมาหนึ่งนะผมหนึ่งไม่ตื้นไม่เบลอไม่บวมนะผมเบสิกดูพระทั่วไปเลยนะผมพระเหรียญหนึ่งไม่เตอไม่ตื้นไม่เบลอไม่บวมนะผมไม่มีร่องรอยการถอด ไม่มีร่องรอยการถอดบล็อกนะผมพี่โทรามินทาขอบพระคุณครับ ไม่มีการร่องรอยการถอดบล็อกนะผม เอ่อต่อไปนี้ผมทำคลิปนะผมถ้าทำคลิปดูพระเนี่ยผมจะไม่ลบคลิปนะผมจะเก็บไว้เก็บไว้ดูนะผมเป็น เป็นเทคนิคการดูของเรานะผม สองเนี่ยปู่ทวดรุ่นสามเนี่ยบล็อกนี้นะผมขอบเหรียญเขาจะปิ้นๆเห็นไหมครับขอบเหรียญเขาจะปิ้นๆเลยปิ้นๆเลยรูเจาะหูค่อนข้างเล็กนะผมเมื่อเทียบกับรูหูเหรียญแล้วจะค่อนข้างเล็กนะผมรูเจาะเนี่ยค่อนจะปิ้นๆเลยปิ้นๆเยอะๆเลย ปิ้นๆรอยรอยเจาะเนี่ยก็จะปิ้นเป็นธรรมชาตินะผมปิ้นเป็นธรรมชาติไม่ว่าจะเหรียญที่สภาพสวยหรือสภาพที่ผ่านการใช้มาแล้วนะผมนี่ ปิ้นปิ้นเป็นธรรมชาติเลยนะผมเนี่ยรอยปิ้นปิ้นเป็นธรรมชาติเลยรูเจาะค่อนข้างที่จะเล็กค่อนข้างที่จะเล็กกว่า หูเหรียญพอสมควรเลยนะผมนี่ จะค่อนข้างที่จะเล็กนะผมจะเล็กพอดีพอดีกับหูห่วงเหรียญเดิมๆเลยนะผมค่อนข้างที่จะเล็กไม่โตมาก พี่โทนี่สวัสดีครับ พี่นิมิพี่นิธิสารนะผมสวัสดีครับ หลวงปู่ทวดเนี่ย รุ่นสามเนี่ยหยิบมาสองจุดประคตเต็มอย่างที่ผมบอกเนี่ยมีรอยปิ้นปิ้น มีรอยปิ้นปิ้นนะผม แล้วก็ดูเส้นเสี้ยนต่างๆค่อนข้างที่จะคมชัดมากนะผมตัวหนังสือไม่ตื้นไม่เบลอไม่บวมนะผมดูจุดคำว่าพระพระครูนะผมดูจุดเขาเป็นเม็ดกลมๆตั้งเหมือนตั้งวางไว้เลยนะผมเหมือนปั้นดินน้ำมันตั้งวางไว้เลยค่อนข้างที่จะกลมมากนะผม แล้วเส้นเสี้ยนต่างๆเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เส้นเสี้ยนต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะคมมาก ค่อนข้างที่จะคมมาก ในตาเนี่ยลึก ในตานี่ลึกนะครับผมในตานี่ลึก ชัดไหมครับผมถ้าถ้าไม่ชัดเดี๋ยวว่ากันด้วยเรื่องขอบเหรียญต่อต่อไปนะครับผมแล้วก็นี่เทคนิคดู ถ้าเหรียญที่สวยๆนะครับเหรียญที่สวยๆเนี่ยไม่รู้ชัดหรือเปล่า จะเห็นเส้นขีดๆตรงนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะคม คมมากๆนะครับผมเส้นขีดพวกนี้นะผมค่อนข้างที่จะคมแต่ถ้าเหรียญที่สวยแบบไม่ผ่านการใช้จริงๆใต้หัวเข่าด้านขวามือหลวงพ่อหรือซ้ายมือเรานะผมจะมีเส้นขนแมวเล็กๆแต่คมมากนะผมแต่มัน มันต้องอยู่ในเหรียญที่สวยจริงๆถึงจะเห็นมาจะเห็นนะผมเนี่ยมันจะขึ้นมาคมๆเลยใต้ใต้เข่าหลวงพ่อด้านขวามือนะผม ค่อนข้างที่จะคมมากนะผม แล้วจุดเนี่ยจะกลมและคมมากนะผมกลมและคม เฮ้ยเดี๋ยวผมจับ ชัดถ้าไม่ชัดบอกน้องหน่อยนะครับผมจะได้ปรับปรุงนะครับผม ดูเหรียญ เห็นไหมครับผมบล็อกเดียวกันหมดเลยบล็อกเดียวกันหมดเลยพี่ไพฑูรย์ขอบพระคุณครับ นี่เห็นไหมครับเส้นเสี้ยนเนี่ยจะคมมากหลวงปู่ทวดเนี่ยพิมพ์นี้บล็อกนี้นะครับผม จะคมมากพี่โคนันสวัสดีครับ จะคมมากเห็นไหมครับ จะคมมาก พี่สุกิจสวัสดีครับแล้วดวงตาหลวงพ่อเห็นไหมครับจะลึกลึกแล้วก็มีมิติ มีมิตินะครับผมลึกแล้วก็มีมิติ คมลึกมีมิติเปลือกตาแยกจากเม็ดตาชัดเจนนะผมเปลือกตาแยกจากเม็ดตาชัดเจนนะครับผม พี่นิตินัยสวัสดีครับพี่ตุ้ยคลองขวางสวัสดีครับ วันนี้ต้องมาหัดทำคลิปดูพระแล้วนะผมขายไม่ค่อยดีนะผมมาหัดเอ่อประมูลประมูลไม่ค่อยดีนะครับผมลูกพี่โอ้โหประมูลไม่ค่อยดีชั่วโมงนี้ขาดทุนบ่อยนะผมเหรียญนี้เหรียญที่อยู่ในตลับเนี่ยได้ปั๊มขยับได้ดูง่ายนะผมส่วนมากเหรียญที่ปั๊มขยับเนี่ยส่วนมาก จะไม่ค่อยเจอเกนะผมจะไม่ค่อยเจอเกนะผมโอกาสแท้ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลย เนี่ยปั๊มขยับเป็นลูกตาซ้อนกันสองชั้นนะผม เป็นลูกตาซ้อนกันสองชั้นด้านนี้จะชัด ซ้ายขวาซ้ายมือหลวงพ่อขวามือเรานะผมจะ เม็ดดวงตาเนี่ยจะ ซ้อนกันชัดเจนเลยนะผมอันนี้ไม่ได้แกะออกด้วยไม่มีครีมมาด้วย นี่ครับรอยปิ้นไม่ไม่แน่ใจว่าจะเห็นชัดหรือเปล่าดูเหรียญสวยดีกว่า แล้วก็ เบสิกนะครับผมเหรียญบางท่านอาจจะรู้อยู่แล้วปู่ทวดเนี่ยเส้นเสี้ยนคมๆเห็นไหมครับผมหนึ่งไม่เบลอไม่บวม ไม่เบลอไม่บวมนะครับผม ไม่เบลอไม่บวมเส้นเสี้ยนเนี่ยคมๆเลยเส้นเสี้ยนเนี่ยคมๆเลยเส้นร่องรอยการแกะบล็อกที่ศีรษะหลวงพ่อนะครับผมหน้าผากอาจารย์ทิมนะครับผมเหลือร่องรอยของการแกะบล็อกร่องรอยของการทำงานเนี่ย เยอะมากนะครับผมเหรียญเหรียญบล็อกนี้ นี่เห็นไหมครับ เส้นเสี้ยนต่างๆที่เกิดจากร่องรอยการแกะบล็อกนะครับผม คมมากดวงตาหลวงพ่อคมมากเห็นไหมครับ ลึกแล้วก็คม เป็นเม็ดนูนกลมชัดเจนนะครับผมไม่ตื้นไม่เบลอไม่บวมนะครับผมเบสิกดูพระเหรียญทั่วไปเลย ปิ้นนี่ชัดเจนเลยปิ้นนี่ชัดเจนเลย รูเจาะหูเหรียญไม่มีร่องรอยการถอดเหรียญนะผม เหรียญสามเหรียญนี้ปล่อยให้เช่าสามเหรียญนะผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมถ่ายรูปสตูแล้วก็ลง ลง ลงไว้หน้าเพจนะผมท่านใดสนใจก็กดติดตามแล้วก็สนใจเหรียญไหนรุ่นไหน inbox มาได้สอบถามมาได้เรื่องราคาก็สอบถามกันได้รุ่นสาม สองจุดประคตเต็มเนี่ย ตัวตัดเขาเนี่ยจะพิเศษหน่อยดูตรงนี้นะผมดูตรงนี้ เห็นไหมครับมันจะมีติ่งขึ้นมาติ่งขึ้นมา คมๆเลยติ่งนี้จะขึ้นมาคมๆเลย เห็นไหมครับ ติ่งนี้จะขึ้นมาคมๆเลย ถ้าคมๆแบบนี้แท้เลยนะผมไม่เป็นอื่นเลยแท้เลยคมๆแบบนี้แต่พอมาเทียบกับเหรียญที่สภาพผ่านการใช้มาแล้วมันก็ขึ้นอยู่นะผมแต่ว่าด้วยความที่พระเนี่ย ผ่านการใช้มันนิดหน่อย ผ่านการใช้มานิดหน่อยนะผมความคมเนี่ยมันก็จะหายไปแต่ก็ยังสังเกตเห็นได้นะผมเห็นไหมครับมันจะขึ้นมาเป็นตัวตัดตัวเดียวกัน สวัสดีทุกท่านนะผมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องหน่อยนะผม วันนี้เรามาดูวิธีการดูนะผม วิธีการดูเหรียญรุ่นสามบล็อก <coughs> บล็อกสองจุดประคตเต็มกันนะผม วิธีการดูเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญยอดนิยมของเหรียญรุ่นสามเลยเป็นหนึ่งในห้าเหรียญอ่าห้ารุ่นยอดนิยมของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นสามเลย สวยๆแบบนี้เป็นแสนนะผมราคาหลักสภาพนี้ ราคาหลักแสนนะผม ก็ไม่รู้จะพูดอะไรวันนี้ ก็มาดูกันคร่าวๆตัวตัดนี่เป็นตัวเดียวกันนะผมสองเหรียญนี้เป็นตัวตัดตัวเดียวกันแต่อย่างที่ผมบอกพระเนี่ยพอพอ เดี๋ยวผมลงรูปสตูพร้อมเอ่อถ้าพี่สนใจพี่รบกวนฝากกดติดตามเพจไว้นะผมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวผมลงรูปสตูไว้ ลงรูปสตูไว้แล้วพี่สนใจเหรียญไหนพี่ inbox ข้อความมาถามดีกว่าครับเพราะว่า เพราะว่ารูปเนี่ยพี่อาจจะดูไม่ชัดเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมถ่ายให้ชัดๆเลยเนี่ยตัวตัดเป็นตัวเดียวกันนะผมแต่ว่าด้วยด้วยด้วยวิธีการเนี่ยที่ผ่านการใช้มาอาจจะทำให้ร่องรอยการ ร่องรอยของตัวตัดต่างๆเนี่ยมันลบเลือนหายไปบ้างแต่ว่าด้วย basic หน้าหลังเหรียญเนี่ยการแยกแท้เก๊ออกออกเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยปู่ทวดเนี่ยไม่ได้ยากเลยหลายคนเนี่ยสึกสนใจ อยากสะสมนะผมโทรมาถาม บล็อกรุ่นปีอยากเก็บแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนผมบอกให้เลยปู่ทวดเนี่ยน่าใช้ทุกรุ่นไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นพระผมด้วยขอให้แท้ทันอย่างเดียวน่าใช้หมดทุกรุ่น เป็นพระที่ ผมนับถือมากๆตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มเล่นพระนะผม ก็ไม่มีอะไรดูยากนะผมสำหรับผมปู่ทวดผมว่า เหรียญนั้นมันไม่ได้มีอะไรยากนะผม ดูเหรียญสวยๆกันก่อนแล้วจะเข้าใจนะผมเข้าใจนี่เข้าใจรอยปิ้นปิ้นนะผมรอยปิ้นปิ้น ตัวหนังสือเป็นแท่งดวงตาคมชัดลึกเป็นเม็ดนะผมกรอบเบ้าตาชัดเจนมีเส้นเสี้ยนเส้นเสี้ยนที่เกิดจากการแกะบล็อกนะผมการแกะบล็อกของหลังเหรียญของอาจารย์ทิมเนี่ยเหลือเหลือไว้ เหลือไว้แล้วก็ปั๊มติดตัวเหรียญมาปากเนี่ยจะปั๊มขยื่นหน่อย ปั๊มขยื่นหน่อยนะผม ครับผมพี่กฤษณะสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะผมท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ให้น้องหน่อยนะผม ปั๊มขยับหน่อยปั๊มขยับอย่างนี้ผมว่าดูง่ายนะผมดูง่าย คุณหนุ่ยขอบพระคุณครับ ตัวตัดเป็นตัวตัดหลัง สองพันห้าร้อย นะผม ตัวตัดยุคปัจจุบัน แต่อย่างที่ผมบอกด้านขวาเหรียญเนี้ยด้านขวาเหรียญเนี้ยถ้าเหรียญสวยๆเนี่ยมีติ่งแบบนี้เนี่ย คมๆแบบนี้เนี่ยแท้เลย อันเนี้ย ไม่รู้จะเห็นชัดหรือเปล่าเนี่ยตัวเห็นไหมครับเห็นไหมตัวตัดเนี่ยมันจะมีติ่งขึ้นมาตรงนี้ ติ่งเนี่ยครับผมว่าสำคัญสำคัญถ้ามีแบบนี้คมๆนะผมคมๆ แท้เลย ขอบพระคุณครับ แล้วก็เหรียญที่ปั๊มขยื่นส่วนมากโอกาสแท้สูง ปั๊มขยื่นนะผมเห็นไหมครับดวงตาปั๊มติดลงมาด้านล่างเลย โอกาสแท้สูงมากแบบนี้ แต่ก็ต้องดูรายละเอียดต่างๆตามกันไปนะผม ผมก็ไม่รู้ผมไม่รู้จะพูดอะไรเยอะนะผมปู่ทวดเนี่ยเส้นเสี้ยนที่เหนือศีรษะหลวงพ่อเนี่ยจะค่อนข้างที่จะคม บางท่านอาจจะรู้อยู่แล้วนะผมก็ ไม่เป็นไรสำหรับท่านที่ยังไม่รู้ผมบอกให้เลยว่า นำไปใช้ได้จริง ดวงตาช้างนะผม นี่ด้านขวามือเรา ขวามือเรา ทั้งสามเหรียญนะผมเหรียญนี้ผ่านการใช้มาหน่อยก็คมชัดมากเห็นไหมครับดวงตาช้างเนี่ยจะคมชัดมาก ดวงตาหลวงพ่อขนาดเหรียญนี้มีการผ่านการใช้มาหน่อยนะผมก็ยังคมชัดมาก พี่สันติสวัสดีครับพี่หนุ่มอภิชาติสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะผม สวัสดีทุกๆท่านนะผมวันนี้เราไม่ได้ประมูลกันนะผมวันนี้ได้เหรียญปู่ทวดมารุ่นสามบล็อกเดียวกันสามเหรียญเลยเอามาดูกันนะผมมาดูมาชมกันมาดูแลกเปลี่ยนความรู้กันพิจารณาจุดจ่ายตังค์นะผม พิจารณาจุดจ่ายตังต่างๆนะผม แต่ว่าอย่างที่ผมบอกพระเนี่ย สวยก็ต้องดูได้ไม่สวยก็ดูได้แต่พระสวยเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร เอกลักษณ์หรือว่า วิธีการดูเนี่ยเขาจะมีครบกว่าเขาจะมีครบกว่าแล้วก็เข้าใจแท้เกง่ายกว่าแต่พอพระที่ค่อนข้างที่จะผ่านการใช้มาโอกาสเนี่ยที่จะดูเนี่ยเอกลักษณ์ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีน้อยกว่ากัน ครับผมรุ่นสามเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็เป็นผมบอกให้เลยเป็นเป็นวิธีการดูได้เลย <laughs> แค่นี้ก็พอแล้วครับ สวัสดีครับพี่ตุ้ยคลองขวางนะครับผมกรรมการตัดสิน กรรมการตัดสินนะครับผมหลวงปู่ทวดยอดนิยมของวัดช้างให้ของสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับผมขอบพระคุณมากครับสายตรงเลยปู่ทวดผมพูดไปนี่ผมยังเขินตัวเองเลยนะ มา เนี่ยครับเสี้ยนเนี่ยเสี้ยนเนี่ยอันนี้ถูกต้องเลยปู่ทวดเนี่ยรุ่นสามบล็อกเนี้ยเสี้ยนใจค่อนข้างที่จะเยอะเห็นไหมครับเส้นเสี้ยนเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็คม มีเสี้ยนด้านล่างก่อน แล้วก็เส้นเสี้ยนด้านบนบนศีรษะอาจารย์ทิมนะผมเนี่ยเสี้ยนค่อนข้างที่จะคมแล้วก็เยอะ ด้านหน้าก็มี แต่ กล้องเนี่ยผมไม่ค่อยจับจับแล้วไม่ค่อยถนัดเห็นไหมครับคู่เนี้ยเส้นคู่เนี้ยจะคมมาก ถ้าเหรียญสวยๆเนี่ยจะคมมาก เห็นไหมครับ เนี่ยคมมาก แต่พอเหรียญที่ผ่านการใช้ไปแล้วเนี่ยก็จะ ค่อนข้างที่จะลบความคมลงไปหน่อย แต่ก็เราก็จะใช้จุดพิจารณาอย่างอื่นดูเม็ดจุดจุดไข่ปลาเม็ดล่างดูนะครับ เห็นไหมคมมากแล้วกลม คมมากแล้วกลมมากนะผม อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมาก นี่ ดวงตาคมชัดลึก ปากเป็นปากจมูกเป็นจมูกนะผมเม็ดตาเป็นเม็ดตาเปลือกตาคิ้ว แยกกันชัดเจนนะผมไม่ตื้นไม่เบลอไม่บวมไม่มีร่องรอยการถอด ตัวตัดชัดเจนนะผมเป็นตัวตัดหลัง สองพันห้าร้อย ปู่ทวดรุ่นสามตัวตัดจะลักษณะประมาณนี้หมดเลยนะผม ไม่รู้ชัดเปล่า บางทีกล้องมันจะใช้เวลาจับการโฟกัสแป๊บหนึ่งนะผม นี่ติ่งนี้จำให้แม่นนะผมติ่งนี้ ตัดปัดตัดแบบเดียวกันทั้งเหรียญนะผมนี่คือบ่าเหรียญ วันนี้ขอประทานอภัยนะผมไม่ได้ประมูลพระสำหรับท่านที่ชอบใจเรานะผมก็ฝากกดติดตามเพจนะผมฝากกดไลค์กดแชร์นะผมมาเจอกับเรานะผมไลฟ์สดประมูลพระเครื่องพระบูชาเหรียญเกจิคณาจารย์ยอดนิยมนะผมทุกวันอังคารและวันพฤหัส นะครับผม นี่วิธีการดูคร่าวๆเบสิกเลยหยิบมาหนึ่งไม่ตื้นไม่เบลอไม่บวมไม่มีร่องรอยการถอดเหรียญตัวเหรียญคมๆนะผมร่องรอยปิ้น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 นะผมรุ่นสามบล็อกนี้นะผมปิ้นปิ้นเสี้ยนเยอะๆอย่างที่พี่พี่พี่ที่พี่สมศักดิ์เจริญศรีบอกนะผมเส้นเสี้ยนเยอะๆดวงตาคมลึกชัดเจนนะผมแล้วก็ รูเจาะหูเหรียญปิ้นปิ้นแบบนี้นะผมเล็กๆแล้วก็ปิ้นปิ้นตัวตัดเป็นสองพันตัวตัดหลัง สองพันห้าร้อย มีติ่งตรงนี้ขึ้นมาคมๆนะผม ขึ้นมาคมๆนะผมจุดนี่คมๆชัดเจน ผมว่า พิจารณาไม่ง่ายไม่ยากเหรียญรุ่นนี้ ดูเม็ดตาช้างนะผม รีแต่ว่าคมมาก มา ดู วันนี้ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนเป็นไข้เจ็บคออยู่อยู่นิดหน่อยด้วยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยอยากจะประมูลเพราะต้องใช้เสียง เยอะวันนี้มาดูพระดีกว่าโชคดี เห็นไหมครับเสี้ยนมีเหมือนกันหมดและค่อนข้างที่จะคม ไม่ได้ประมูลครับพี่ประพัฒน์ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปสตูลงไว้หน้าเพจแล้วกันนะครับผม เหรียญไหนก็สอบถามได้ สนใจสอบสนใจเหรียญไหนสอบถามได้นะครับผมวันนี้เราจะประมูลกันแค่ทุกวันอังคารกับวันพฤหัสแต่ว่าพระใหญ่อย่างเงี้ยผมผมบอกเลยผมไม่ค่อยได้ประมูลนะผมเพราะว่าต้นทุนเนี่ย สูงแล้วโอกาสที่ผมขาดทุนเนี่ยเยอะ ผมก็จะใช้วิธีเปิดราคาให้พี่ต่อรองกันแต่พรุ่งนี้เดี๋ยวผมถ่ายรูปสตูชัดๆแล้วก็สนใจองค์ไหนก็สอบถามมาได้ดีกว่าครับ วันนี้ก็